ก็สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ jibbig thailand ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ท่านใดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ก็ปีใหม่แล้วก็หยุดพักผ่อนครับ กลับมาฉลองที่บ้านเกิดเรา กลับมาหาครอบครัวกลับมาบ้านเกิด ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ทั้งขาไปและขากลับครับ นี่เราก็ได้กราบไหว้หลวงพ่อแดงนะครับ พอเรากราบไหว้เสร็จตอนบ่ายเราก็ไปเจอท่านที่ระเบียงคตครับ นี่เป็นหนังสือของทางกัมพูชานะครับว่า ไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัดนะครับ ก็ทั้งไทยแล้วก็ กัมพูชาตกลงกันแล้วนะครับว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบครับ หลายท่านก็สงสัยนะครับแล้วจะมายุ่งอะไรครับว่าว่า เงินก็เงินของประเทศไทย ทำก็ทำที่ประเทศไทยแล้วก็จะมาวุ่นวายทำไมครับก็พูดง่ายๆครับมาเสือกนั่นแหละครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอ้ยหลวงตาก็จะลงงานละ
มาผมตามไปดูหน่อย
อ่า
นี่คือเป็นฐานระเบียงคตนะครับ ครั้งที่แล้วที่เราเจอกันก็ เราอยู่ตรงกลางครับด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ว่ากลางปีนะครับ คลิปที่แล้วที่เราถ่ายจุดนี้ครับ นี่ครับที่ระเบียงคตตรงกลางครับ จุดนี้ครับแล้วแล้วเราก็เดินไปข้างหน้าครับ อันนี้เป็นคลิปที่กลางปีนะครับ ประมาณเดือนกรกฎาคมครับ นี่ครับเนินดินตรงกลางใหญ่ๆตรงฝั่งซ้ายนี่ก็ น่าจะเป็นปราสาทประธานครับ ก็นี่ครับ แล้วเราก็เดินไปข้างหน้านะครับ ตอนนั้นข้างหน้านี่ยัง โล่งๆอยู่เลยนะครับ ยังเป็นลานกว้างๆไปยังจุดด้านหน้านะครับ แต่ตอนนี้ทำกำแพงแล้วนะครับ ก็เสาหินก็ขึ้นมาเยอะเลยครับ อันนี้แค่ตรงกลางไปด้านหน้านะครับ อันนี้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย ที่ว่าครั้งที่แล้วที่เราเดินไปข้างหน้านะครับ นี่ก็เป็น ภาพปัจจุบันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นช่วงเดือนธันวาครับ นี่ครับ จุดนี้ครับ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกลางปีครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเสาขึ้นกำแพงแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ ยิ่งใหญ่สวยงามไหมครับ เราก็จะพามาชมกันอีกทีนะครับ เราเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆครับ
หลวงพ่อด้วย เราหาหลวงพ่อดีกว่า
ด้านหน้าเราก็มาเจอหลวงพ่อแดงครับ เราก็จะมาฟัง ท่านเล่าให้ฟังนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นหลวงพ่อแดงครับ พอเดินไปใกล้ๆแล้วก็ใช่เลยครับ เหมือนหลวงตาบอกครับ ถ้ามีบุญวาสนา ยังไงก็ได้เจอกันครับ เราก็ได้เข้าไปใกล้ๆไปฟังหลวงพ่อท่านครับ เราก็ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ ดูความสวยงามและยิ่งใหญ่ครับ นี่ครับ ตรงเป๊ะเลยครับ เสาหินครับ ส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินหมดเลยครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะแกะสลักตรงนี้ครับ เป็นกำแพง ลานกว้างขนาดใหญ่เลย
ไปไอ้ผาไม้แดง ไอ้ผา
ก็คลิปที่แล้วผมอัดลงไปครับ มีคนเห็นเจ็ดห้าครับ
ข้างล่างเป็น
มีท่านหนึ่งไปซื้อครับ ถูกเลยครับ
มันไม่ใช่หินนะ
ออกเจ็ดห้าครับ น่าจะเป็นเสา
ใช่
กำแพงด้านหน้าหลวงพ่อแดงเลยครับ
คือไอ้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 
เราเข้า
ไอ้หินน่ะ มันจะต้องเกิดจากภูเขาไฟ
ไปชม หลวงพ่อกันครับ
ครับ
ภูเขาไฟมันจะดันในหินละเอียดน่ะ ขึ้นมาเป็นหิน
ครับ
แล้วข้างล่างนี่คือดิน
อ๋อครับ แล้วแล้วปราสาทเขาพระวิหารปราสาทอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นใครสร้างครับเรมันที่เจ็ดหรือว่า
อ่า ไอ้ ไม่ไม่คือคือทางนี้สร้าง
หลวงพ่อ อ๋อครับ
แต่มันสร้างในในชาติที่ชาติที่สอง
อ๋อ
แล้วก็ชาติที่สามทั้งนี้สร้างนครวัดชาติที่สี่สร้างพนมรุ้งยันพิมาน
อ๋อครับ
ชาติที่ห้าเลยมาสร้างอันนี้ต่อ
อ๋อ สาธุครับ
แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆเนี่ยสร้างไปถ้ามันเก่งถ้าคือถ้าเขาสั่งให้สร้างก็สร้าง
ครับ
ถ้าเขาไม่สั่งให้เราสร้างเราก็ไม่เราก็ไม่มา
<laughs> ต่อไปก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์ในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ก็มีแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่า คือในคำทำนายของของของคนของเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะทำนายเอาไว้สองสามคนเนี่ยเขาจะทำนายตรงกันหมด
ครับ
เขาจะทำนายบอกว่าสถานที่ตรงนี้ต่อไปจะเป็นพระนครที่จะเป็นเมืองที่ใหญ่
โอ้ครับหมายว่าเมือง เมืองใหญ่จะย้ายมาอยู่แถวนี้
ไม่ใช่คือ
บุรีรัมย์นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่คือคือมหานครปราสาทหินน่ะ
ครับ
เทียบเท่ากับเมืองเสมาเรียบเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ คือเขาทำนายเอาไว้ก่อนก่อนแต่แต่เรายังไม่บวช
ครับ โอ้ครับ
ก่อนแต่แต่เราก่อนแต่แต่เรายังไม่บำเพ็ญ <laughs> แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร แต่พอแต่มาดู แต่ที่นี่ณปัจจุบันนี่มันจะมีญาติโยมอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะเปิดเปิดตำนานของ โหนโหนหลวงโหนรัตนโกสินทร์
ครับ
ที่เขาทำนายเอาไว้ว่า
อาจารย์อาจารย์ไพศาลใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เก่งกว่าเก่งกว่าไพศาลอีก
เก่งกว่าไพศาลเหรอครับ
ใช่
แต่อาจารย์ไพศาลจะมีนิมิตนะครับท่านมีนิมิต
อันนั้นมันอันนั้นมัน
ดูย้อนหลังดูการสร้างพนมรุ้งดู
ไอ้นั่นเขาไม่เขาไม่รู้
อ๋อเหรอครับอ่า
คือจริงๆการสร้างพนมรุ้งเนี่ยคืออย่างที่เขาบอกว่าอาจารย์ไพศาลเราไปเกิดตรงนั้นก็ไม่ใช่
อืม
เพราะว่าลักษณะของขอมเนี่ยมันจะมีการสร้างอยู่อยู่คือขอมเนี่ยมันจะมีอยู่สามลักษณะ
ครับ
หนึ่งพอถึงอายุห้าสิบเบื่อกาม ข้อที่สองรักการสร้างความยิ่งใหญ่
ครับ
ข้อที่สามก็คือสัจจะเป็นใหญ่
ครับ
ถ้าไม่ได้อุปนิสัยอย่างนี้นะไม่ไม่ใช่ขอม
อ๋อครับ
เพราะขอมเนี่ยมันต้นกำเนิดมาจากฤาษี
สามข้อนี้
เออ แต่ไอ้นั่นเนี่ยหกสิบปีเจ็ดสิบปียังงอมอยู่กับครอบครัวอยู่เลยมันจะเป็นขอมได้ยังไง เพราะขอมนี่แค่ห้าสิบปีเนี่ยแค่สี่สิบห้าสิบปีมันจะเกิดความเบื่อ
ครับ อืมครับ
แล้วก็รักความยิ่งใหญ่แล้วก็สัจจะเป็นใหญ่
ครับ
มาอย่างนั้นพวกชาวบ้าน
อันนี้พื้นอะไรครับเนี่ยเทปูนเหรอครับ
ใช่พื้นคอนกรีต
อ๋อแต่ว่ามัน ทำแบบหยาบนะครับ
เห็นแล้ว
ทำแบบหยาบสาธุครับหลวงพ่อ เราจะได้ กราบลาหลวงพ่อและรบกวนหลวง
นี่ครับที่เรามาครั้งที่แล้วครับ เราลองเปรียบเทียบกันดูครับ โอ้โหฐานนี้เสร็จ สร้างตอนไหนครับครั้งที่แล้วเรามาฐานตรงนี้ยัง ยังไม่ได้สร้างเลยนะครับช่วงเดือนสิงหาปีนี้ครับ จุดนี้ก็เริ่มสร้างเป็น ฐานระเบียงคตแล้วครับ นี่ครับ เสริมเหล็กเสริมคอนกรีตอย่างดีเลยครับ
ระเบียงคดฝั่งด้านหน้านะครับ
เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนู้นครับ แล้วก็เสาเรียงกันนี่โอ้โหสวยงามมากครับแล้วเสาแต่ละก้อนนี่มี ขนาดใหญ่มากเลยครับ หนักดีอาจจะถึง ห้าหกตันเลยครับ
นี่ครับเป็นทำฐานโครงสร้างปัจจุบันครับ เดินนินด้านหน้าก็น่าจะเป็นปราสาทประธานนะครับ ก็กลัวระเบียงคดจะเสร็จก็คิดดูครับ ก็น่าจะเป็นร้อยปีครับ ถ้าเราอยากให้เสร็จเร็วๆเราก็ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับ ก็ช่วยกันแชร์ก็ยังดีครับท่านแชร์ไป เผื่อมีท่านอื่นได้เห็นได้ทำบุญได้ช่วยกันก็ท่านก็จะได้บุญแล้วครับ ก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยครับปราสาทก็จะได้เสร็จเร็วๆครับด้านหน้าก็เป็นปราสาทขนาดใหญ่สามปราสาทครับที่เรา พาไปชมในคลิปที่แล้วครับ
ดูหินครับ ดูเสาแต่ละก้อนครับ ลองเทียบกับผมดูครับ ของผมนี่หนักประมาณแปดสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับต่อไปเราก็จะ แกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆ แกะเป็น เรื่องราวของยุคปัจจุบันครับ สวยงามมากเลยครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะมีภาพมุมสูงจากโดรนให้ดูครับ ดูหินแต่ละก้อนครับ เสา ประดับหน้าต่างก็คล้ายๆเป็น ลูกมะหวด โอ้โห ก็แกะสลักด้วยหินหมดเลยครับ อือหือ
เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ ท่านคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะกลับเข้ามาตอบครับ ก็คิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับ ก็จากที่ฟังหลวงพ่อแดงท่านเล่าให้ฟังนะครับ
อื้อหือ
ก็เหมือนคล้ายๆว่าก็กลับเข้ามาสร้างใหม่นะครับ ก็สร้างเป็นทอดๆ แล้วก็จะมีคนมาสร้างต่อจากท่านนะครับ เหมือนท่านก็ชุดแรกครับ รุ่นบุกเบิกครับ นี่ก็เท่าที่ผมดูนี่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับ อันนี้แค่ระเบียงคตฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าระเบียงคตนี้ต้องมีทั้งสี่ด้านเลยครับ นี่ครับ เป็นระเบียงคตตรงกลางครับ ที่เรามาถ่ายไว้ในคลิปที่แล้วครับ ที่เราเจอหลวงตาครั้งแรกนะครับ หลวงตานิดครับ ภายในก็เสริมครับ เสริมเหล็กไว้ครับ เพราะว่าด้านบนก็ ต้องทำเป็นยอดปราสาทอีกนะครับ พอดีตอนนี้ หลวงตาย้ายไปทำฝั่งด้านหลังครับ ตรงนี้เป็นจุดตรงกลางนะครับ
ไก่นะครับนี่โอ้โห เราก็จะทำแบบนี้นะครับอ้อม ฐานปราสาทประธานครับ ดูครับ โอ้โห ใหญ่สวยงามมากเลยครับ ส่วนใหญ่ก็ประกอบด้วย หินทรายหมดเลยครับ ดูครับ บางก้อนก็มีน้ำหนัก เกือบเก้าตันเลยครับแต่เสาพวกนี้น่าจะประมาณห้าหกตันเจ็ดตันครับ แต่พื้นนี่ก็เป็น คอนกรีตครับ แต่ด้านข้างก็ ประดับด้วย หินทรายครับแล้วก็จะทำเป็นมุกแกะสลักอีกที่ครับ ก็อย่างครั้งที่แล้วที่เรามาก็หลวงพ่อท่านบอกว่า สร้างประมาณสามชั่วอายุคน ก็ประมาณเกือบสองร้อยปีครับถึงจะเสร็จ ส่วนเราก็ ต้องจะช่วยกันครับอาจจะเสร็จเร็วกว่านั้นก็ได้ครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยครับจะได้เสร็จเร็วๆ ผมว่าคนไทยนี่ก็ ชอบทำบุญ อยู่แล้วครับ นี่เราก็เดินมา จุดระเบียงคด ทางด้านหลังนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มทำทีละนิดนะครับ เพราะว่าหินมัน มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยครับ หลวงตาก็ตัดเสร็จแล้วครับ
โอ้หลวงตา
เป็นหลวงตานิดครับ
อ๋อนี่จะสัตว์
ถ้ามาต้องใช้หน้ากากกันฝุ่นนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลยครับ ตอนนี้หลวงตาก็ตัดบากทำเอาไว้ประกอบที่ระเบียงคดนะครับ ตอนเราไปท่านตัดด้านบนครับเรากลับมาท่านก็ ตัดด้านล่างเสร็จแล้วครับนี่ครับการตัดหินนะครับ คลิปที่แล้วรถเครนก็ไปช่วยปราสาทด้านหน้านะครับ
หลวงตา
ฮะ
เมื่อกี้ ใช่หลวงพ่อแดงไหมเนี่ย เนี่ย ผมเดินไปเจอเมื่อกี้พอดีเลย
เนี่ย
ใช่ไหม
เออดวงตามองไม่เห็นไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนะครับ
ก็นี่ไงองค์ท่านเนี่ยไปเจอตรงไหน
โอ้เดินไปเจอเจอตรงนี้เมื่อกี้เลย
เนี่ย
เจออีกแล้ว ดีได้ไป
ท่านนำพระมาดูนี่นะ
นำน่าจะนำลูกศิษย์นำพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยครับ
นั่นแหละนั่นแหละพระอาคันตุกะเขามาเที่ยวไง
ครับก็เหมือนแกกันเล่าอะไรครับว่า กับชาติมาสี่ห้าชาติมาเลยครับ
เออ
งั้นแกบอกว่าทำนายไว้แล้วว่าจะมาเกิดที่นี่ใหม่ ก็ท่านก็เลยสั่ง ได้พอดีเลยครับเมื่อกี้นี้
อืม
เราลงตานอนกุฏิไหนครับนี่
ฮะ
หลวงตาพักที่ไหน
นู่นหลวงตาอยู่ทางนอกนู่น
อ้าวเนี่ย
ออกไปถนนใหญ่ขี่ไปทางนู่นทางขี่เคียวไปทางบ้านน้องปุ๋งนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อไม่ได้นอนในในแถวนี้ใช่ไหมครับไม่ได้นอนในวัด
อืมกุฏิหลวงตาอยู่นู่น
อ๋ออ๋อครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะน่าจะกลับนะครับ
นะ ถ้าอยากจะพักก็ไปนอนก็ไอ้พุทธหลวงตาก็ได้
วาง ครับ เดี๋ยวเข้าหน้าผมก็น่าจะมาฮัดเรียนฮัดทำแถวนี้แหละครับปีหน้าน่าจะได้มาได้ทำแล้วครับ
ได้
อย่างน้อยก็ได้ได้เราได้อยากมาแกะสลัก
อย่างน้อยก็ได้มาสร้างบุญนั่นแหละเนี่ยวิธีการได้ได้วางหิน
ใช่ครับ
ช่วยเขา
ครับ
พวกหมอพวกอะไรที่ว่าเขามากันจากนางรองเขามาบวชมาเนี่ยเขาก็จะวันเสาร์อาทิตย์เขาก็มาเขาก็มาบวชอยู่กับหลวงตาเนี่ยได้สิบห้าวันเขาก็ซื้อ
ครับ เผื่อได้แกะได้อะไรนอนจะได้เออถ่ายไว้ว่าตรงนี้เราเป็นคนแกะนะครับ
ได้
ทำ
เป็นคนสร้างเป็นคนแก่ก็แล้วแต่จะวางไป
ครับเผื่อ เผื่อลูกหลานมาก็จะได้เห็นไง ผมกราบลาหลวงตานะครับ ครับเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่เดี๋ยวผมไปลงทำอันนี้ลงก่อนครับ เราก็กราบลาหลวงตาแล้วครับ เราต้องไปนั่งทำตัดต่อคลิปก่อน
อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมตัดมาเพิ่มนะครับ ถ้าอนาคตปราสาทประธานขึ้นก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นภาพ ด้านบนนะครับ ก็ปัจจุบันก็ที่เราไปก็กำลังสร้างระเบียงคตนะครับ ระเบียงคตนี่ก็เป็น กำแพงอ้อมตัวปราสาทประธานอีกทีครับ ปราสาทประธานก็จะเป็นอยู่ บนเนินดินสูงๆนะครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะใช้เวลานานนะครับ อาจจะเป็นร้อยปีครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็บอกแล้วครับว่าสร้างประมาณสามชั่วอายุคนครับ ยังไงเราก็ต้องรอชมนะครับ ถ้าเราอยากให้เสร็จเร็วๆก็ต้องช่วยกันครับ คนละนิดคนละหน่อยครับ ก็ช่วยกัน ถูกใจช่วยกันคอมเมนต์ก็ดีครับ ท่านอื่นก็จะได้เห็นด้วยครับ โดยเฉพาะแชร์ครับ ถ้าท่านแชร์ปุ๊บแล้วคนอื่นมาเห็น ก็ก็จะได้ช่วยกันครับ จะได้ช่วยกันสร้าง ท่านก็จะได้บุญด้วยครับ นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ ผมก็ใช้โดรนขึ้นไปถ่ายครับ ก็เป็นปราสาทด้านหน้าครับ เป็นทางที่เราเข้ามาครับ ที่เราเข้ามาแล้วเจอครับ นี่ครับ เป็นระเบียงคตที่กำลังสร้างครับ นี้ถ่ายมุมสูงนะครับ ก็ใหญ่ยาวเลยครับ นี่เฉพาะด้านเดียวนะครับนี่ เรียงสวยงามมากเลยครับ ก็ดีหน่อยครับ ช่วงนี้ซ่อมโดรนเสร็จ ซ่อมโดรนเสร็จก็ตอนนี้ก็กล้องกล้องพังแล้วครับ โกโปรพังแล้วครับ ส่วนใหญ่ที่ผมถ่ายผมจะเดินถ่ายยาวตลอดเลยนะครับ บางครั้งก็อาจจะเอียงด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีถ้ากดอัดวิดีโอแล้วต้องรีบถ่ายครับ ก็บางทีก็เปิดไม่ติดครับ ยังไงก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ ก็เอาไว้ในการ ทำทุนในการทำคลิปต่อไปครับ ท่านรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็คิดอะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เข้ามาตอบนะครับ ถ้าท่านใดอยากช่วยอยากทำบุญบริจาค ก็ต้องมาที่วัดนะครับ ที่เราเจอกันในคลิปที่แล้วที่ถ่ายไว้ให้ดูครับ ตรงตึก ตรงปราสาทหลวงพ่อแดงนะครับ จะมีตู้บริจาคอยู่นะครับ เพราะว่าทางวัดไม่มีเลขที่บัญชีแล้วก็ไม่รับซองนะครับ นี่ครับเนินดินนี่แหละครับ ต่อไปก็ จะทำเป็นปราสาทประธานขนาดใหญ่นะครับ แต่เราดูแล้วก็น่าจะหลายปีเลยครับ เพราะว่า กว่าระเบียงคตจะเสร็จนี่ก็ หลายปีครับ อ๋อนี่ครับ ถ้าก้อนใหญ่ๆก็ใช้โซ่รัดขึ้นไปแล้ว รู้หินแต่ละก้อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ยังไงก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ท่านใดที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ